สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ อันนี้พี่ก็มาลงซ้ำอีกรอบนะครับเนื่องจากแก้ไขตอนเมื่อเช้านะครับที่ลงไปแล้วเสียงมันหายครับอันนี้พี่ก็มาลงมาทำใหม่เลยแล้วกันไม่เป็นไร แล้วก็มาดูกันตั้งแต่ด่านสิบเอ็ดเลยนะครับไปกันเลยครับ หลังๆมันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับยิงแบบนัดเดียวไม่ค่อยตายแหละ ขนาดว่าใช้ปืนพกนะครับถ้าเทียบกับภาคสามนี่ใครเคยเล่นจะรู้นะครับว่า นัดเดียวก็เอาอยู่นะครับ นะครับยิงแม่งสองแป๊ก รู้สึกซอมบี้ ตัวอ้วนนี่เวลายิงแล้วหัวมันไม่หายนะ ที่กับตัวอื่นนะยิงทีแม่งกะโหลกโผล่ เอาเอาแล้ว จะวิ่งไปไหนวะเนี่ย กำลังยิงเพลินๆเลยพี่เอ้ย เอาเอาแม่ง <laughs> รำคาญตรงนี้แหละครับ รู้สึกมันมีหมวกสีเขียวกับหมวกสีนี่ด้วยเว้ย เอ้า อะไรของมันนักหนาเนี่ย อืมเอาเอาเอา เอาให้สุดอ่ะอ่ะอ่ะ ข้างหลังกูบอกว่านี่นั่นไงกูว่าเลย อือหือ มันสังหรณ์ใจชอบกลข้างหน้าไม่มีก็ต้องยิงป้องหนึ่งกันหน่อยละมั้งอืม นะตัดลิ้นไปทำสตูลิ้นวัวนึง โอเคครับเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ กับด่านสิบสอง อือ พี่หวังว่าคราวนี้มันคงไม่เสียหายอีกนะ พอดีมันเปลี่ยนกรอบมาใหม่ครับมันแน่นเกินเวลาเสียบมันเลยแบบ เกิดเอ้าทำไมยิงไม่ไปวะเอ้า ไม่ พวกลืมกินยาถ่ายพยาธิใช่ไหมครับมันออกมาเป็นเส้นเลย ออกไปกินปูกะคาบ้างนะ เอ้าไม่ นึกว่ามีพยาธิอีก ออกไปกินภูกะคาซะลูกจะได้ถ่ายออกมาหมด อ้าวโอ้โห อือ เราจะเห็นตัวอะไรแปลกๆนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรครับบอสของด่านแรกนี่นะครับ จะเรียกเป็นการสปอยไหมเนี่ย ครับเราก็ไปต่อกันที่ด่านสิบสามเลยนะครับ โอ้ย คันจมูก คันจมูก จุงเบยเดี๋ยว นี่นอนหัวริม อ้าวไม่ตาย ไอเราโน้ยิงแล้วไม่หัวแตก เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังมีรีเฟก เอ้ายังมีวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยญาติมา หัวเม่งๆไหม ยิงให้เม่งแตกเลย ครับเราก็ไปต่อที่ด่านสิบสี่นะครับใช่ป่ะเนาะ เออนั่นแหละสิบสี่มั้ง อ้าวเฮ้ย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 
ถังขยะเปลี่ยนถุงในตัวจากช้อปปี้
นะครับเดี๋ยวพี่ว่าแม่งเกมนี้มันน่าเบื่อไหมครับแม่งเล่นเล่นหน่อยโฆษณา
วิธีการก็คือเอาถุงพลาสติกใส่ลงไปทางก้นขยะแล้วปิดฝา
ขนาดว่าไม่ตายนะครับเออถ้าตายยังพอเข้าใจครับแต่นี่แม่งแบบ
การ
คือมึงจะยัดโฆษณาไปไหนวะเนี่ย ธรรมดาแค่ดูของโฆษณากูว่าก็เยอะแล้วนะนี่ เอาทุกเม็ด เอ็น พี ซี เพื่อนเรานะครับ โอ้ยิงทีแม่งหัวหัวเล่มเปิดเลยครับ นี่จะเริ่มยิงกันไม่ค่อยเข้าเลยนะครับสังเกตนะ ยิงหัวทงหัวถอกกันหมดนะครับ เอ้ยอย่าขยับเยอะเดี๋ยวยิงไม่โดน เอา เออ อือเอาสังเกตนะครับถ้ายิงไม่ตายหัวมันจะเปิดงั้นนะครับ นี่เราเล่นกันไปถึงด่านไหนแล้วเนี่ยเราก็ไปต่อกันที่ด่าน สิบเอ้านี่แหละครับที่พี่เบื่อไหม เวลามันกดแล้วมันชอบเด้งเองนะครับ เป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อ เฮ้ยเอาค้างยิงไม่ออก เชี่ยละกูเดียว เอากูแล้วไง สังเกตนะครับเวลาเราโดนตบมันจะทำให้ปืนเราสะบัดนะครับทำให้เรายิงยากขึ้นมาอีก บอกมึงจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย หำน้อยหอยเสียบ ทำให้เราเล็งยากนะครับ เฮ้ยยิงแล้วหัวทอกหมดแล้ว ยังถามเราจะเล็งตัวไหนก่อนมันต้องดูครับถ้าเป็นตัวบางๆไกลๆเราก็ยิงทิ้งไปก่อนนะครับแต่ถ้าแบบใกล้ๆเราเอาตัวทำ damage เราหนักๆก่อนนะครับ แต่ถ้ามันลุมเยอะจริงๆแม่งเอาตัวบางๆก่อนครับไม่งั้นเรายิงไม่ทันครับตาย ครับหลายคนที่ถามนะครับคือถ้าไกลๆเอาตัวบางๆก่อนครับพอใกล้ๆเราค่อยมาเก็บครับเพราะถ้าเรายิงเยอะๆเราจะยิงไม่ทันนะครับ สถานการณ์มันบีบบังคับครับเอาเฮ้ย โอ้โหมึงไม่ ไม่ถามกูสักคำ พยาธิใบไม้เนี่ยจับอีกโอ้โห เยอะนะเนี่ย สังเกตนะครับปืนแม่งเริ่มแบบ คุณภาพเริ่มไม่ค่อยได้มาตรฐานสากลแล้วครับ ยิงแม่งหัวไม่ค่อยจะเปิดแล้วนะครับอุ้ย เอามึงแล้วเนี่ย ยิงปงเหน่งระเบิดนะครับ ด่าหน้ากันเข้ามา แล้วก็ไปที่ด่านอ้าว มึงจะโฆษณาอะไรนักหนาเนี่ย ห่วย เดี๋ยว มีอาการหัวอุ่นๆกันบ้างนะครับ แบบไม่ต้องแถมโฆษณามาเยอะก็ได้มั้ง ญาติไปใครมาเพียบ เอา ดีๆดีวะ บางทีมุมมันก็ให้ซอมบี้ได้เปรียบจริงนะเกมนี้ คือผู้เล่นก็จะได้เปรียบ คิดนะครับ ปืนหลังๆแม่งกากแบบ ยิงกันหลายนัดนะครับ พอจะตาย อืม อืม แล้วบางทีโผล่มาแบบกระชั้นกระชั้นเลยนะครับ อันนี้ เห็นกันเลยนะครับ มันถึงยากตรงนี้แหละครับ อ้าวเฮ้ย ยากมา อื้อหือ เกือบ สังเกตนะครับ ซอมบี้ธรรมดา ตัวบางๆยังยิงสองนัดนะครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย มึงจะโยกเก่งเกินไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว มีหนู บอกพยาธิเยอะนะ กินยาถ่ายพยาธิบ้างนะ ไปครับ เราก็ไปต่อกันนะครับ ด่านไหนเราวันนี้สิบเก้าเนาะ โอ้ย เอ๊ะ ยังไง ยังไง ลงมากูยิงก่อนเลย กูไม่ได้หามัน โอ้ยพ่อมา พ่อมึงโทรมา โอ้โอ้พ่อมึงโทรมาเดี๋ยว โอ้ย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 สุก เก็บนะครับเปลืองกระสุนโคตร อืมเอาอยู่ไหม ยิงเข้าพุงกะทิไปครับอืมอืม โอ้ยก็ดูนะครับแม่งยิงจนหมดแม็กยังไม่ตายอ่ะ คือมึงจะถึกไปไหนวะเนี่ย โอ้โห มึงซอมบี้หรือว่ามึงเป็น Terminator วะเนี่ย ถึกเกิน นี่ครับที่ถามว่าทำไมมันผ่านยากคือปืนมันกากมากจนแบบ คือ กะให้เติมนะครับประมาณนั้น ใครเล่นสายฟรีก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับมือต้องแม่นๆนิดนึง ไม่งั้นบอกคำเดียวเลยครับเหนื่อยชิบหายเลย เอาเฮ้ยค้างค้างค้างเนี่ยอะไร มีพยาธิ เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนอืม โอ้โหโอ้โหพี่ใจเย็น นี่กูยิงจนหมดแม็กเลยนะไงวะเนี่ย แม่งบอกยิงจนจะหมดแม็กยังไม่ตายเลยวะ มันจะถึกไปไหนวะเนี่ย คิดดูครับแม่ง ยิงกันแบบอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือกระสุนยิงกันจนหมดแม็กอะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Zombie Frontier เนื้อเรื่อง stage หนึ่งด่าน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าไงชอบในคอนเทนต์เนื้อหาสาระก็สามารถติดตามกันได้นะครับ พี่ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้พี่ก็แบบพอมีเวลาทำบ้างแล้วนะอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่ก็ทำงานด้วยเล่นไปด้วย ครับ ต้องแบ่งต้องแบ่งเวลานะครับวันนี้ ส่วนถามว่า พี่เล่นจริงๆไปถึงด่านไหนได้แล้วจริงๆด่านสองนี่สบายแล้วครับ แต่ด่านสามนี่พี่อาจจะ เบรกเบรกไว้ก่อนครับ เพราะว่าพี่จะมาเน้นตรงนี้หน่อย นะครับ ของรางวัลนี้มากกว่า เพราะว่าเราจะได้เปิดมีปืนแรงๆใช้นะครับ อันนี้พี่ก็อยู่อันดับที่ประมาณ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับ ถามว่า จริงๆพี่ว่าจะทำคลิปไอ้นี่นะครับ เปิดหีบครับ แต่มันเกิดอุบัติเหตุครับ จริงพี่เก็บไว้ได้สิบสามเม็ดแล้วครับ แม่งปรากฏตอนเปิดไอ้ วิดีโอเชสเนี่ยครับ มันค้างครับ แล้วพี่ไปกดแล้วแม่งพอจิ้มมันไปตรงตำแหน่งกับไอ้คูณสิบพอดีครับ แม่งหายไปเลยสิบเม็ดครับ นายไม่ของกากๆมา นี่นี่แบบแทบน้ำตาเล็ดนะครับ อือหือ กูอุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน ต้องสรุปอาจจะต้องเปิดแค่สิบอะครับ ไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ยังไงก็โควิดมันก็ค่อนข้างแบบระบาดหนักนะครับ ก็รักษาตัวนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ